ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าค่ำค่ะ ป้าค่ำนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นคนมาได้หลายเนาะค่ะ เป็นผู้หญิงกับมานํเนาะค่ะ เพิ่นก็ เอิ้นหาเนาะค่ะ เอิ้นหา อาจารย์อยู่บ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็เพิ่นก็เห็นป้าค่ำเพิ่นก็ว่า อาจารย์ผู้หญิงก็อยู่เนาะค่ะเพิ่นว่า อยู่เทิงอาจารย์แม่หญิงเทิงอาจารย์ผู้ชายเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นเห็นลุงแปงค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ สิไปกับอาจารย์เพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นก็อยากนั่งรถค่ะ นั่งรถทางหน้าค่ะ ให้นั่งทางหลังเพิ่นก็บ่นั่งค่ะเพิ่นอยากนั่งทางหน้าเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของประคำสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของประคำพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะประคำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับประคำเนาะค่ะกับเขาตาเด็กซีเนาะค่ะ <laughs> ประคำเนาะ
ค่ะ
ค่ะมางวดนี้ประคำเพิ่นก็ฝันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยเนี่ยบ่เอา
เพิ่นสิฝันจังไดก็ให้ป้าเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยบ่เอานำ พศเกิดเฮาพศเกิดเฮาก็ศูนย์สี่อยู่แหละ
ค่ะพศเกิด
ค่ะ
เขาศูนย์สี่พศเกิดเฮาติล่ะ
ศูนย์สี่ ก็
ค่ะ
ลืมเอาพศเกิดเนาะ
แม่น
ค่ะ
สองห้าศูนย์สี่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เข้าเต็มเต็มๆคือกันสองห้าศูนย์สี่บางทีล่ะห้าศูนย์สี่เข้าเต็มเต็มๆเลยตี
อืม ค่ะ แม่น
ค่ะ
หมู่เฮาบ่ไล่เอา
ค่ะ
พศเกิดเนาะ
หันบ่ได้ไล่เอาเนาะ
แม่น
พศเกิดประคำกับศูนย์สี่เพิ่นว่าค่ะ
ค่ะ
ห้าศูนย์สี่ดีล่ะ
ค่ะ มางวดนี้ป้าฝันจังไดค่ะ
ค่ะ
โอ้ยฝันว่าเขามาเป็นแซวๆนั่นว่าแม่นอันนี้เพิ่นว่ามาถามหาอาจารย์ บัดนี้เพิ่นว่าอาจารย์ไปไสน้อเพิ่นก็เลยว่าน้ออาจารย์ผู้ชายนะตัวก็เลยว่า
ค่ะ
ออกมาจากในเฮือนมาซองเบิงเอ้าอาจารย์ผู้หญิงก็อยู่อยู่ตัวนี้เพิ่นว่าจังซี่ก็เลยว่า สิเฮ็ดหยังล่ะอีหลาสิเฮ็ดหยังก็เลยว่าสิไปนำเพิ่นน่ะนะสิไปนำอาจารย์ผู้ชายโอ้ย
อืม
เฮาก็ขี่ไปขี่มาเฮาก็ไปนำกันอยู่ว่า
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นว่า หมู่เพิ่นนั่นว่า อีหนึ่งนั่นว่า ขึ้นทางหลังยายทีละเพิ่นว่าสิบ่บ่ขึ้นทางหลังยายดอกไปขึ้นทางหน้าพ่อใหญ่เพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
เลขรถนั่น สามอาจสิไปทางหน้าพุ่นเด้อสามเจ็ดเก้าบ่จัก
เลขรถเพิ่นบ่ป้า
คิดว่า รถคันนี้ทีละขี่ไปขี่มา
ค่ะ
มันอีหนึ่งนั่นมันว่าโฮ้ยเราก็ไปก็มานำกันโตสิไปนำ พ่อใหญ่จังไดก็เลยเพิ่นว่านะ
ค่ะ
โตสิไปนำพ่อใหญ่จังไดพ่อใหญ่อัน เราก็เคยไปกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ตลอด ขึ้นทั้งหลังแม่ใหญ่ก็ได้ตัวละคันอยากไปน้ำเล่าว บ่เพิ่นว่า สินั่งทั้งหน้าอาจารย์ดอกเพิ่นว่า
อ๋อ
อาจารย์ผู้ชายดอกเพิ่นก็
ค่ะ
ไปนั่งทั้งหน้า
เพิ่นก็ขึ้นทางหน้าเลย
ขึ้นทั้งหน้าเลยพ่อใหญ่ก็ว่าขึ้นก็ขึ้น ขึ้นก็ขึ้นเพิ่นว่าบัดนี้โจก็บ่ได้ว่า บ่อันนี้เด้อ บัดเฮาเฮาสิอันนี้เศร้าไปนำหมู่โตก็เลยว่าสิ
อืม
พอดีงูมาอีกรอดหนึ่งมันว่าจังซี่ หมู่นั่นว่า ให้ ให้ขึ้นทั้งหน้าให้ขึ้นทั้งหลังก็ยังสิบ่อยากขึ้นบ่อยากขึ้นทั้งหน้า
อืม
อยากขึ้นแต่ทั้งหน้า
อยากขี่แต่ทางหน้า
อยากขึ้นขี่แต่ทั้งหน้า
หรือว่าเลขสิออกตัวหน้าหึ
ก็จังว่าเนาะค่ะแม่นบ่จัก ค่ะก็บ่แน่ค่ะป้า
เพราะว่าเพิ่นอยากขึ้นแต่หน้าเนาะ
อยากขึ้นทั้งหน้า
ค่ะ
ค่ะ
บ่อันนี้นั่นมันบ่อยากขึ้นทั้งหลังหมู่นั่นว่าขึ้นทั้งหลังยายเป็นเนี่ย
อืม
อันอยากให้แต่ยายลงยายก็บ่ลงบัดนี้
ค่ะ
ก็บ่ลงบ่ลงจากรถ บ่ลงก็สร้างแล้วเถาะเพิ่นว่าบ่ขาบหลังแล้วดอกอันไม่ยายนั่นสิไปนั่งขาบอาจารย์ผู้ชายดอกทางหน้าเพิ่นว่า
จังไดก็อยากขี่แต่ทางหน้า
ค่ะ
อยากขี่ทั้งทางหน้าที่แรกว่าสิขี่ทางหลัง
ค่ะ
มันก็บ่อยากขึ้น บ่อยากขาบทางหลังอาจารย์ผู้ผู้หญิงนะเพิ่นว่าจะขาบหลังอาจารย์ผู้ชาย ทางหน้านั่น
อืม
บาดนี้เลขทะเบียนรถป้าคำนี่ตัวใด
เจ็ดเก้าสาม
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 อาจมันจะออกสามเก้าเจ็ดก็ได้
อาจอาจจะสลับกันเนาะ
สามเจ็ดเก้าเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเจ็ดมันอยู่ทางหน้าเลย
ค่ะ ค่ะ
เลขทะเบียนรถนี่เจ็ดเก้าสามเนาะ
แม่น
เจ็ด เก้าสาม
ว่าอยากนั่งแต่ทางหน้านี่บ่แน่
อยากนั่งแต่ทางหน้าสาม
ค่ะ
อาจจะมาเลขหน้าเนาะ
นี่สิไปบ่บ่สิบ่อยากขาบหลังเก่านะ
ค่ะ
คิดว่า
หรือว่าบ่แน่เลขสามก็อาจจะโตนมาอยู่ทางหน้าก็ได้เนาะ
เพิ่นอยาก ค่ะค่ะ
มันบ่อยากขาบมันบ่อยากขาบหลัง
ค่ะเพราะว่า นั่งก็นั่งสามคนเนาะ
ค่ะ
มันบ่อยากนั่งทางหลังมันอยากนั่งทางหน้ายังว่า
อาบหลังอาบสามอยู่หน้าก็จริง
ให้ให้นั่งทางหลังเพิ่นก็บ่นั่งเพิ่
สิ
บ่นั่ง
นก็อยากนั่งแต่ทางหน้า
แถมอยากให้คุณแม่ลงรถอีก
เพิ่นสินั่งไปน่ะ แทนอยากให้ลงเฮาก็มันบาดนี้หมู่นั่นว่าบ่ต้องให้เราลงดอกเราเคยไปนำกัน
ค่ะ
อืม
กับพ่อใหญ่นั่นคันซั่นเฮาก็สิไปนั่งทางหน้าอาจารย์เพิ่นว่านั่งอาจารย์ผู้ชาย ไปนั่ง
ค่ะ
ค่ะ
ทางหน้านั่งหม้องกันหลายมันนะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้มาอันนี้แล้วยามมื้อเช้ามา พ่อใหญ่ว่า ลุกไปนอนอีกอัน ลุกไปนอนอีกฝันว่าเล่านั่น อุ้ยพ่อใหญ่เด็กเจ้าเขาได้ไดก็เลยว่านะ
ค่ะ
ฝันแนวใด ฝันว่า
ค่ะ
อันเขามาน่ะเด็กน้อยมาน่ะ เราขาเราขาเด็กน้อยแล้วตีเด็กน้อยเสื่องไว้ คือเสื่องไว้ในป่าหญ้าก็เลยว่าอุ้ยเท่านี้เจ้ามีความสิมีความผิดใดเจ้าตีลูกเขาขาลูกเขา
อืม
โอ้ยบ่มีความผิดดอกคนนั้นมันดื้อไผบอกมันดื้อเพิ่นว่า
ค่ะ
บ้านตัวก็ย่านแต่ตำรวจมาจับเพิ่นก็ดึงหญ้ามาโปกไว้โอ้ยยังบ่สนิทใจพักแวนน่ะพักแวนอยู่ในน้ำแล้วมาแล้วมามาโผลูกเขาไว้
อ๋อ ตายเลยบ่ค่ะป้า
มันตาย
อ๋อ ประมาณเพิ่นจักปีผู้เพิ่นตายเด็กน้อย
เล็กน้อยในวัยประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีนี่
โอ้สิบหกสิบเจ็ดปีเนาะ
คิดว่าคิดว่าเลขเราคงสิเข้านะ
อืม
ค่ะ
ว่าฝันเกี่ยว ลงลงจากอันนี้แล้วมาฝันเห็นเด็กน้อย
ค่ะ
ฝันเห็นเด็กน้อยเด็กน้อย
ลงจากรถบ่คุณป้าบ่
จังไดยังไปตีลูกเขายังเออยังไปตีลูกเขา
อ๋อ
ตีตัวมันดื้อเพิ่นว่าสิตีมันสั่งสอนซื่อๆดอกเพิ่นว่าตำรวจสิมาจับจับแล้ว
ค่ะค่ะ
เอาเสียงมันไว้นำป่าหญ้าที่เขาบ่เห็นดอกเพิ่นว่าตัวก็เลยดึงหญ้าปกยังบ่ทันแล้วมาดึงอันผักแวนนั่นผักแวนในน้ำนั้นมาโพะไว้บ่ให้เขาเห็น
ค่ะ
พ่อใหญ่เพิ่นว่าบ่แม่นเลขบ่แม่นเลขเฮามันสิอยู่บ่ละว่าจั่งซี้นะ
แต่ว่าได้ฆ่าเด็กน้อยก็สำ
เลยฆ่าเด็กน้อย
สำคัญอยู่เนาะคืออายุของ
ค่ะ
เจ้าของก็ห่วงเลยบ่อยากให้บ่อยากให้
พ่อบ้านเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เขาขึ้นรถนำพ่อใหญ่ใดเจ้าของก็อยากไปนำเขาคือกัน
ค่ะ
หวงรถเจ้าของบ่ได้อันนี้
บ่ได้หวงคน
บ่ได้ห่วงคน
อือบ่ได้หวงหวงรถ
ห่วงรถ
ในความฝันก็หวงคน
ห่วงแรง
โอ้หวงรถ
หวงรถขึ้นทางหน้าก็ช่างมันเรื่องของมัน
แสดงว่าก็เกี่ยวแก่กับทะเบียนรถเนาะ
ขอขอแต่ว่าได้ไปนำรถ
ค่ะ
เออ
ค่ะก็สิเกี่ยวแก่กับกับรถเนาะ
คือคือเว้าง่ายง่ายคือเน้นทะเบียนรถเลยเนาะ
ค่ะ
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 แต่ว่าก็กันกันเพราะว่าลุงเพิ่นฆ่าเด็กน้อยอายุของลุง
อาสามอาสามที่ไปอยู่ทางหน้าน่ะนะมันบ่อยากนั่งทางหลังเราพอเม็ดนะ
อายุของพ่อใหญ่นี่เท่าใดคุณแม่
อืม
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดปีเนาะ
โอ้ยบัดเทื่อบางหันนะบ่ได้ตีเอา
ก็บ่แน่เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเนาะ
อายุพ. ศ.เกิดเจ้าของ
ค่ะ
แต่แม่น
เจ็ดเก้า
พศก็บ่ได้เอาเนาะบางหันเนาะ
พ.ศ. แหล้วสองห้า
ค่ะ
ศูนย์สี่ติล่ะโอ้ยเสียดายขนาดเลย
ค่ะ
สองห้าศูนย์สี่เด้เนาะพศเกิดคุณป้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเอาแต่อายุเกิดเอาแต่อายุอายุ
ค่ะ ค่ะ ความฝันของคุณป้ามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มีแค่นี้แหล้ว
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเลยรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณป้าได้หลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของประคำค่ะ ประคำนี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะ ผู้หญิงเพิ่นก็อยากขี่รถทางนาเพิ่นว่าเนาะค่ะ อยากขึ้นทางนาอาจารย์เพิ่นว่าเนาะค่ะ กะประคำนั่นกะหวงรถค่ะบ่อยากให้ขี่ค่ะ ค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะ กะเจ็ดเก้าสามค่ะ เจ็ดเก้าสาม กะอายุของสามีประคำเนาะค่ะกะหกสิบเจ็ดปีค่ะ ค่ะ สามเจ็ดเก้าค่ะ ตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะ สามเจ็ดเก้าค่ะ หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันนำลำรวยๆแห้งๆปังๆไปกับความฝันของประคำเนาะค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามเจคำขอฝากช่องค่ะ มีแนวทางอยู่ไสมีตัวเลขเด็ดดีๆอยู่ไสกะสิหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ